เมื่อกี้ยื่นไมค์ให้เขาเขาไม่ร้องอ่ะ
อะไรนะ
ยื่นไมค์ให้ทางนี้เขาไม่ร้อง
เอาเหรอ เป็นไรเป็นไรผมว่านะเราไม่ต้องออกกำลังกายแล้วเรามีคอนเสิร์ตนี้บ่อยๆดีป่ะ
เออ
ดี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 
ดีเลยดีเลย
ดีจัดนะฮะใครพูดดีครับจัดนะฮะ อ่าไม่ใช่พูดว่าดีอย่างเดียวนะต้องช่วยกันจัดนะครับ
ใช่
มีงานดีๆอย่างนี้นะอย่าลืมพี่โจ๊กเกอร์เป็นแบบว่าคนคอยคิดงานด้วยนะฮะ
ให้เขาไปร้องเพลงอยู่วะ
เออพูดเล่นแซวพี่เขาเล่นนะฮะ
ครับ
เอาเงียบอีกแล้วนะฮะ
เงียบเลยครับ
นี่พูดให้แล้วคิดเรื่องต่อสิ
ก็
เออ
คิดเรื่องพูดต่อ
ดูสิมันเหนื่อยไหมเนี่ย
ก็สนุกกันไหมครับ
สนุกนะฮะ
สนุกนะ
ครับ อ่ะถ้าสนุกขอเสียงกรี๊ดอีกได้ไหมครับ
พี่โจ๊กเกอร์พี่สนุกไหมคะ
สนุกมากครับ
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยพี่พี่เสียงกรี๊ดหน่อยขอเสียงกรี๊ดหน่อยสนุกก็
ถ้าสนุกขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ปะ
เออเสียง
ไม่เอาพี่เอาแบบดีๆดิเอาจริงๆ
เฮ้ยเสียงดีๆพี่ที่พี่พี่พี่ร้องในห้องอ่ะ
เออ
พี่ร้อง อ่ะ แหม่พี่ พี่ร้องให้ผมฟังอ่ะผมจำได้
อ้าวแล้วทำไมโซ่อยู่ด้วยอ่ะ
อ้าว เป็นประเด็นแล้วครับผม
เฮ้ยเปลี่ยนเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
เออโซ่โซ่ ไม่น่าเริ่มเลยไม่น่าเริ่ม
อย่าเล่นอย่าเล่น
เป็นเรื่อง
เลย ไอ้นี่ก็หัวไวเรื่องนี้นะ อ่า ไอ้มาริวยืนทำอะไรวะ
อะไรนะ
ยืนทำอะไรเนี่ย
ครับก็
คิดถึงใครอยู่ปะเนี่ย
เดี๋ยวดิเขาถามอยู่เนี่ย
เร็วเร็วเร็วคิดถึงใครอยู่ปะ
อ่ะ มันกำลังคิดเล่นงานนี่อยู่ต้องรีบตบตบตบกลับ
อ๋อ
ดูรู้เลย
เล่นงานก่อนมาเร็วเดี๋ยวค่อยเจอกันตอนหลังก็ได้
ไม่เป็นไรปล่อยเขาไป เขาไป นี่ได้คุยเรื่องอะไรเนี่ย
ไม่ก็ไม่รู้กูก็พูดไปเรื่อย คิดว่าเรื่องอะไรก็เรื่องนั้น
พูดเรื่องเบนซ์อยู่เหรอ
เอ้ย
อยากจะบอกนะครับ ริวจินะครับไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าโบ๊ทโจ๊กแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ
ไม่ต้องห่วงว่าผมจะไปอะไรกับคนอื่นนะฮะ
ไม่รอดครับ ฮะนี่ครับคุมอยู่ครับ
นี่ฮะ หวงผมที่สุดเลยนะฮะ หวงมาก
ครับก็
จริงๆเราจริงๆวันนี้เราไม่ได้มีเพลงมาแค่นี้นะครับเรามีอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงสุดท้ายที่เราตั้งใจจริงๆเราตั้งใจทุกเพลงเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่เราตั้งใจทุกเพลง
ตั้งใจมาก
ต้องบอกว่าเราตั้งใจเพลง
ใช่ครับ
ครับ
ก็เป็นเพลงที่อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับ
ก็ ใช่
ครับ
ผมอยากให้คนอื่นเดาให้เขาลองเดาได้ไหม
อ่า
เออลองเดา
อ่า
มันชื่อเพลงว่ามันมีคำว่าขอบคุณอยากรู้ว่าขอบคุณอะไร
ดีกว่า
อ่าเพลงนี้มาริวเล่นบ่อยใช่ไหมฮะ
มันมีกี่เพลงอ่ะที่มันมีคำว่าขอบคุณ
เดี๋ยวยังไม่เคยเล่นเลย
เดาง่ายมาก
จริงเหรอ
เออ
อ่าเหรอเห็นชอบ
ก็เลือกเพลงดีๆมาให้ทุกคนไง
อ่า
ใช
เออ่ก็ไม่
คีเช่มากเลยหน้าตาของคีเช่มากเมื่อกี้ พูดจริงๆ
ทำอะไร
ครับผมมาเพลงสุดท้ายแล้วกันนะครับวันนี้
ครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
อ่า
ขอขอบคุณนะครับแฟนคลับพี่โซ่นะครับแฟนคลับมาริวนะฮะแฟนคลับโบ๊ทครับแล้วก็แฟนคลับพี่โจ๊กเกอร์นะครับแล้วก็ซาวเองทุกคนนะ
ครับ
ใช่
ครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่มือกีตาร์ด้วยนะครับโอ้โห
ทุกคนครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ใครใครใครอยากโดนใครอยากโดนจุ๊บดิพี่จุ๊บไปจุ๊บนี่ พี่เขาเหนื่อยเนี่ยมา
ไม่ใช่หมา
นี่พี่เขาเหนื่อยไปจุ๊บพี่เขาที่หนึ่งมา
<laughs> ซึ้งๆอยู่
อ๋อเหรอเหรอ
มีดนตรีอย่างนี้ไหม นึกถึงในบ้านเลยนะฮะนะดี
อ่า
สมัยตอนที่พี่โจ๊กออกอะรู้สึก เพลงอย่างนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
ตอนตอนนั้นออกนี่ดีใจหรือเสียใจครับ
เสียใจครับ
โอ้โหเห็นก้มไปยิ้มมาก
<laughs> เสียใจครับ